เก่งมากค่ะทุย ได้ได้ได้ เดี๋ยวนะ
วิ่งไม่ติด ยิ้มหวาน
ทำไม่ได้เหรอ คว้างเลย
อ้าวน้องใหม่
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เอาเลิกแล้วเหรอ เลิกแล้วเหรอ เริ่มไวจังเริ่มไวจัง
จูนจูนระวังนะ
กระทู้คอหักหน่อย อยากทำกระทู้คอหัก
คนใจ คนใจไร้คู่ ไม่ต่างกับละทู คอหัก สร้างความจนเพื่อนมาทัก เห็นไหมหาเช้าอยู่
ความเสี่ยง
อยากสุขของน้ำแม่กลองโอ้ยวัน
โอ้กล้อง คืนนี้เชิญคุยลงชั้นปีด้วยนะคะ ไม่เอากันนะคะคืนนี้เอาคุย
คุยเหรอ
คืนนี้เอาคุยมาคบแฟนคลับชั้นวีหน่อย
อ๋อ
ไม่เอาไม่เอากันนภัทรนะ
ไม่มีไม่มี
ขอคุย เริ่มโชว์เตะต่อย อันนี้เข้ามา ก็เอาอันนี้เข้ามา ไม่นานๆเจอเข้ามาใครที่นานๆเจอเข้ามา
ครับ
เออนานๆเจอเข้ามาเข้ามา เข้าไปนานๆเจอเข้าไป
นานๆเจอ
ไม่เกินสามวัน
ใครขาย
ให้คนที่นานๆเจอด้วยค่ะ
ครับ
บ๊ายบาย
เสียดาย